ต้นผักเฮือดเนี้ยเขามีหลายชื่อนะคะ ถ้าภาษาคำเมืองหรือภาษาเหนือเนี่ยเขาเรียกผักเฮือดค่ะ ภาคกลางหรือว่ากรุงเทพเนี่ยเขาเรียกต้นเลียบนะคะ ส่วนสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาเรียกว่าต้นปิปผลิ เป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าทีปังกรเนี่ย ตรัสรู้ใต้ต้นนี้นะคะ แล้วผักเป็นผักชนิดนี้นะ จะมีทั่วทุกภาคเลยค่ะ จะมีสองสีนะคะ มีสีแดงกับสีขาว เป็นต้นไม้ใหญ่ตระกูลต้นไทรนะคะ มีรากไทรย้อยด้วยค่ะ ก่อนปีหนึ่งเนี่ยเขาจะมีการแตกเป็นใบไม้ผลินะคะเป็นใบไม้ผลิ ในช่วงฤดูหนาวนี่แหละค่ะ แล้วเขาก็จะแตกปีละครั้งนะปีละครั้ง เมื่อเขาแตกยอดอ่อนเนี่ย เราก็ไป นำยอดลงมานะ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ ไปนึ่ง ให้สุกนิ่มนะคะ เพื่อจะได้ นำไปปรุงอาหารต่อ หรือว่าทานสดก็ได้นะคะ ทานสดได้นึ่งแล้วก็มาทานกับน้ำพริกอย่างอื่นก็ได้นะคะรสเขาจะมีรสเปรี้ยวนะคะ เด่นๆนะคะรสเปรี้ยว รสมันนะรสเปรี้ยวรสมันรสมีฝาดเล็กน้อยค่ะ เมื่อเราได้ผักเฮือดนึ่งสุกแล้ว เราก็นำมาหั่น นะหั่นให้ง่ายต่อการรับประทานนะคะค่ะ เพราะว่าบางทีใบเขาก็ใหญ่ค่ะบางทีใบเขาก็ใหญ่ เมื่อเราหั่น ผักเฮือดนะหั่น ค่อนข้าง ไม่ละเอียดมากนะคะหั่นหยาบๆนะคะวันนี้เราจะเสนอ เมนูก็คือ ถ้าภาษาภาคกลางเขาเรียกว่าผัดผักเฮือด แต่ถ้าภาษาคำเมืองเขาเรียกว่ายำนะยำผักเฮือดค่ะ วัตถุดิบที่ใส่ก็ มีน้ำพริกนะคะน้ำพริกเครื่องแกงก็คือ มีพริกแห้งนะคะ หอมกระเทียม นะแล้วก็มีข่ามีตะไคร้นะ นำน้ำพริก นำวัตถุดิบทั้งหมดเนี่ยมาโขลกรวมกันนะคะ ให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศแต่งรสนิดหน่อยค่ะ มะเขือเทศเขาก็จะมีรสกลมกล่อมนะคะ อาจจะใส่กะปิ นะจะเป็นถั่วเน่านะหรือกะปิก็ได้ค่ะ ใส่สักเล็กน้อยนะคะ เตรียมกระเทียมนะคะ กระเทียมทุบ เพื่อที่จะเจียวนะ เจียวน้ำมัน ให้เขาหอมน้ำมันเจียวกระเทียมหน่อยนะคะ แล้วก็นำพริกแกงค่ะ ที่เราโขลกไว้แล้วนะคะ ที่ว่ามีข่า มีตะไคร้ มีหอม มีกระเทียม มีกะปิเนี่ยนะคะ ลงไปผัดให้หอมนะคะ ผัดจนกระทั่งหอมสุกดี เติมน้ำพอสมควร แล้วเราก็ใส่ผักเฮือดลงไปเลยค่ะ ใส่ผักเฮือดลงไปนะ ใส่มะขามเทศลงไป เอ้ย ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไป ผัดให้นิ่มค่ะ ให้สุกนิ่มนะ ไม่ต้องปรุงรสอะไรมากมายค่ะ มีเกลืออย่างเดียวค่ะ เราใส่เกลืออย่างเดียวค่ะ นะ แล้วก็ทานคล้ายๆ เหมือนผัดเผ็ดอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าภาษาเหนือเขาเรียกยำผักเฮือดนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ